ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภา,าประชาชนชมัยมุเชษฐ์นะเรามาติดอาวุธทางปัญญาเพื่อปราบความชั่วร้ายเพื่อสร้างความดีงามเพื่อประโยชน์สุขของทุกชีวิตนเอ็ดเรามา่ได้พบกันกี่วันวเนี่ยเนี่ยไม่ได้นับวันเหมือนกันสามวันละ อ๋อมีคนนับวันเลยนะสามวันอแฟนคลับเนาะแฟนคลับนับวันนะออดีก็มีภาระนะมีภารกิจนะก็ไปทำภารกิจนะที่สำคัญที่จำเป็นนะอ้าวเสร็จภารกิจก็มาพบปะพี่น้องเรานะ เรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนไทยนะเป็นเรื่องที่สภาประชาชนชมัยมรุษเชศเรานั้นให้ความสำคัญที่จะชี้ทิศทางติดตามสถานการณ์และก็ชี้ทิศทางติดตามสถานการณ์ความเป็นอยู่ของประชาชนไทยเรา นกว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะแล้วก็ชี้ทิศทางว่าเราจะไปกันอย่างไรนะเราติดตามสถานการณ์การทำงานของภาครัฐและองค์กรอิสะระรวมทั้งสภาพนะความเป็นอยู่ของประชาชนไทยของเราแล้วก็ดูว่าภาครัฐ องค์กรเิสระนั้นได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องถูกตรงไหมนะถ้าส่วนใดที่ถูกต้องถูกตรงเราก็สนับสนุนนะส่วนใดที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราก็ช่วยกันเตือนช่วยกันต้านนะช่วยกันปราบในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะในหน้าที่ของเราแล้วก็อ่านะ ความเป็นอยู่ของประชาชนไทยของเรานั้น,นาการดำรงชีวิตทิศทางเป็นอย่างไรเราก็สื่อสาราบอกทิศทางที่ถูกต้องกับประชาชนไทยของเราว่าทิศทางที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรชีวิตจึงจะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขไดน้นี่คือหน้าที่ของเราโดยเฉพาะเป็น ในส่วนของกองทัพธรรมนั้นนะเรามั่นใจในวิถีชีวิตที่ถูกต้องของเราเรามั่นใจในการเมืองของเราว่าเราทํางานการเมืองที่ถูกต้องถูกตรงนะถูกต้องถูกตรงตามที่พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆท่านได้สอนเราเรามั่นใจ มั่นใจในความถูกต้องถูกต้องเพราะอะไรเพราะเราได้เอาคําสอนของท่านมาปฏิบัติแล้วเราก็พบว่า,าสังคมของเราหมู่กลุ่มของเราชุมชนสังคมของเรานั้นสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภยัยอยู่เย็นเป็นสุขกันไปเป็นลําดับลําดับได้นะไม่ว่าจะมีวิกฤตใดเกิดขึ้นในสังคม ในโลกนะในประเทศชาติในโลกเอ้เราก็ยังอยู่กันได้นะยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันได้ซึ่งเราก็ได้เปรียบเทียบวิถีชีวิตของเราที่ผ่านมาก่อนที่เรานะจะได้มาปฏิบัติธรรมหรือทำการเมืองที่ถูกตรงนั้นนะเราก็เป็นแบบคนอื่นๆที่ ไม่มีความมั่นคงนะเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆแปลปรนวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นนี่ก็รู้สึกจะลำบากนะลำบากเดือดร้อนกันนะไม่มีความมั่นคงในชีวิตแต่เมื่อเรามาเรียนรู้การเมืองที่ถูกตรงจากพระพุทธเจ้าพระโพิสัตว์เนี่ยเรามีความมั่นใจว่าการเมืองที่ท่านสอนเรานั้นนะเป็นการเมืองที่ถูกต้อง ทำให้ชีวิตเรานั้นอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขได้เราก็เอาความรู้ของการเมืองนี้มาเผยแพร่ช่วยเหลือสังคมประเทศชาตินะเมื่อเห็นว่าสังคมประเทศชาติกำลังเดือดร้อนนะเราก็เอาความรู้นี่มาช่วยนะเอาชีวิตของเราเอาองค์ประกอบเอาองค์ความรู้นะ่ะที่เราได้เรียนรู้นั้นมาช่วยเหลือสังคม ก็เห็นว่าก้าวหน้าไปเป็นลําดับนะเท่าที่อาจารย์ได้ประเมินผลก็เห็นความก้าวหน้าไปเป็นลําดับงานการเมืองนี่เป็นงานที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้นคือนักการเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุดนี่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อไม่รู้จัก พูดถึงงานการเมืองก่อ,อนกันลรากันว่างานการเมืองนั้นเป็นอย่างไรนะงานการเมืองเนี่ยนะเป็นงานที่ช่วยแก้ปัญหาแก้ความเดือดร้อนให้กับคนในบ้านในเมืองนะช่วยให้คนในบ้านในเมืองนั้นพ้นความทุกข์ความเดือดร้อนไปเป็นลำดับนะแล้วก็ได้ความอยู่เย็นเป็นสุขไปเป็นลำดับนี่คืองานการเมืองนะซึ่ง การการเมืองนั่นเนี่ยนะเดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องดูว่าในกฎหมายไทยก็ตรงกันนะตรงก,ก,กันกับที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างพระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าประเสริฐที่โกศลนะในการทํางานการเมืองบอกเนี่ยสอนพระราชาเลยพระเจ้าประเสริฐที่โกศลให้บริหารบ้านเมืองนั้นท่านบอกว่าเนี่ยนะให้ปฏิบัติตามที่ท่านสอนสง์นี่แหละ ท่านวางันนั่นเนี่ยท่านสอนนักบวชเนี่ยให้ปฏิบัติห้าข้อเพื่อจะได้ความอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกลาลนานกษัตริย์พราหมณแพทย์สูตรก็ทําได้ท่านวางังนนะถ้ากษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรทําตามนี้น้ผู้ใดทําตามก็จะได้รับประโยชน์สุขตลอดกลาลนาน,นเนี่ยท่านสอนพระเจ้าเปอร์เซนติโกศลในน้าพระตบีดอกเล่มที่ สิบสามข้อที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปสอนเมืองนั้นเมืองนี้นะให้แก้ปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของคนในบ้านในเมืองด้วยธรรมะที่ถูกตรงนะด้วยคำสอนด้วยธรรมะที่ถูกตรงนี่แหละจะทำให้แก้ปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนได้จริงแล้วก็สร้างความอยู่เย็นเป็นสุขได้จริงนะ ท่านยังไปสอนเมืองวัชนะีจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนจากอะไรสารพัดอย่างรวมทั้งจากเมืองใหญ่จะมาโจมตีด้วยท่านก็ไปสอนธรรมะไว้สอนอัปาริหานิธรรมไว้ว่าถ้าปฏิบัติได้ถูกตรงจะ,จะเจริญอ,อย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะตีไม่แตกนะก็แปลว่าชนะอย่างเดียวไม่มีแพนะ่อย่างนี้เป็นต้นนะนะไปสอน นักการเมืองชาวโคมัทธุสันิคมก็บอกให้ปฏิบัติแบบนี้แบบนี้นะใช้ธรรมะลดกิเลสโลภโกรดหลงในสุขเร็วทุกเร็วเข้าสู่สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับจะทำให้น่าเป็นงานการเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการกำจัดความเดือดร้อนในการสร้างประโยชน์สุขทั้งให้กับตนเองและผู้อื่นพระเจ้าท่านได้ไปซอนธรรมะแท้แนี่แหละ นในการในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของคนในบ้านในเมืองก็คืองานการเมืองที่แท้จริงนั่นเองนะสังเกตได้เวลาสสเขาเวลานักการเมืองเขาไปหาเสียงเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เลือกเขานะเลือกเขานะเขาจะช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนใช่ไหมความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆาเลือกเขา ไปรับใช้เขาว่างังนในการแก้ปัญหาต่างๆเขาว่างี้นะเวลาเขาพูดอะ่ะใช่ไหมอืมแต่เวลาเขาทาจริงเนี่ยมันจะสําเร็จหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงนะ <c oughs> อ่าเวลาทําจริงเนี่ยมันเดือดร้อนมากขึ้นหรือมันมันลดความเดือดร้อนน่ก็อยู่ที่วิธีการว่ามันถูกต้องหรือไม่ใช่ไหมถ้ามันถูกต้องความเดือดร้อนจะลดลงแต่ถ้ามันไม่ถูกต้องเป็นไงความเดือดร้อนมันก็เพิ่มขึ้นนะอย่างนี้เ,เป็นต้น อนี่ก็เล่าสู่ฟังว่างานการเมืองก็เป็นงานอย่างนี้แหละแล้วทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมในงานการเมืองได้หมดนะเอาลองมาดูกันนะมาดูมาดูว่ากฎหมายไทยทีนี้มาดูกฎหมายไทยกับเทียบกับคําสอนพระพุทธเจ้าว่าตรงกันไหมในเรื่องงานการเมืองนะ,นะมาดูกันว่าตรงกันหรือไม่นะใน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญวาด้ดยพพักการเมืองพศ2560นะในมาตรา23นะกฎหมายไทยได้ระบุเอาไว้เลยกฎหมายไทยที่ใช้อยู่ตอนนี้ในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะอย่างน้อยในแต่ละปีพักการเมืองต้องมีกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างดังต่อไปนีนะ้มาดูที่มาตรา23วงเล็บสองเขาบอกว่าพักการเมืองหรือนักการเมืองนั้นต้องร่วมกับประชาชนฟังกัดีนะอันนี้คือให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมนะร่วมกับประชาชนในการหาแนวทางการพัฒนาประเทศ และการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมยังมีเหตุผลโดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาด้านวัตถุก,กับการพัฒนาด้านจิตใจและความอยู่เย็ยนเป็นสุขของประชาชนประกอบกันนี่จะเห็นได้ว่าอันนี้แหละคืองานการเมืองอันนี้งานการเมืองที่ระบุเลยในกฎหมายเลยว่า งานการเมืองนั้นเป็นงานลักษณะใดงานการเมืองก็คืองานที่นักการเมืองนั้นต้องร่วมกับประชาชนนะร่วมไม้ร่วมมือกันก็แปลว่าประชาชนก็สามารถมีส่วนร่วมในงานการเมืองได้ใช่ไหมต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันในการหาแนวทางการพัฒนาประเทศและการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม น่ะเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมน่ะหรือการพัฒนาประเทศจริงๆแล้วการแก้ปัญหากับการพัฒนาน่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันเช่นพัฒนาวิธีการกำจัดโรคมาเพื่ออะไรมาเพื่อกาจัดโรคกำจัดโรคคือแก้ปัญหาใช่ไหม แล้วก็พัฒนาวิธีการต่างๆอุปกรณ์วิธีการต่างๆมาเพื่อกําจัดโรคก,ก็เพื่อแก้ปัญหาใช่ไหมตกลงการแก้ปัญหากับการพัฒนาเป็นอันเดียวกันไหมเป็นอันเดียวกันใช้ภาษาไหนก็ได้แล้วแต่ว่าจะใช้ภาษาไหนแท้จริงคืออันเดียวกันนะการแก้ปัญหากับการพัฒนาคือสิ่งเดียวกันอ่าก็พัฒนาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาก็เพื่อแก้ปัญหาใช่ไหม แก re, Không, ้ป yes. ัญหาได้มันก็คือการพัฒนาใช่ไหมแก้ปัญหาไม่ได้มันก็เป็นปัญหาอยู่นั่นน่ะมันพัฒนาไหมไม่ไม่พัฒนาแก้ปัญหาไม่ได้มันก็จะไปพัฒนาอย่างไงใช่ไหมมันก็เสื่อมอยู่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมเดือดร้อนเสื่อมมันไม่ใช่พัฒนาแก้ปัญหาได้มันจะเกิดการพัฒนาเช่นถ้าแก้ปัญหาความเจ็บป่วยได้ก็แข็งแรงใช่ไหมแข็งแรงก็คือพัฒนาใช่ไหมแต่เมื่อแข็งแรงก็แก้ปัญหาความเจ็บป่วยได้ใช่ไหมมันอันเดียวกันน่ะ แก้ปัญหาความเจ็บป่วยได้ก็แข็งแรงแก้ปัญหาความเจ็บป่วยไม่ได้พัฒนาความแข็งแรงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไไดเหืนอไหมถ้าแก้ปัญหาไม่ได้พัฒนาไม่ได้ถ้าแก้ปัญหาได้คือพัฒนาได้นัเดียวกันหรือสร้างยานยนต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรแก้ปัญหาการเดินทางที่มันจะไม่ทันเวลาใช่ไหมมันช้าถ้าเราจะเดินเอาอเดินเอาวิ่งเอาเนี่ยมันช้าแล้วมันก็ ใช้กำลังเยอะใช่ไหมใช้เรี่ยวแรงกำลังเยอะก็พัฒนายานยนต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการเดินทางช้าการเดินทางไม่ทันการใช่ไหมกับการใช้เรี่ยวแรงกำลังมากเกินไปอย่างนี้เป็นต้นก็เลยพัฒนายานยนต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการเดินทางตกลงถ้าเราแก้ปัญหาการเดินทางได้เอาเราพัฒนายานยนต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการเดินทางช้า หรือใช้กำลังมากได้ถ้าทำได้ก็คือการพัฒนาใช่ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่พัฒนาใช่ไหมเออในเรื่องนั้นเรื่องนั้นเน่ยถ้าเราฟังให้เข้าใจอันนี้จะได้ไม่สับสนสรุปแล้วแล้วแต่จะใช้ภาษาไหนสรุปแล้วเนี่ยการแก้ปัญหากับการพัฒนานี่คือเรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกันอ่ใช้ภาษาใดก็ได้นะเนี่ยงานการเมืองเนี่ยคืองานที่ นักการเมืองจะต้องร่วมมือกับประชาชนแปลว่าประชาชนก็ทําสิ่งนี้ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมร่วมมาร่วมมือกันงานการเมืองที่ถูกต้องนะจะต,ต้องพัฒนาหรือหรือกับเป็นการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็ปัญหาของชีวิตคนนั่นแหละนะที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยซึ่งรัฐธรรมนูญนี่เขียนไว้สมบูรณ์เลยนะโดยคำานึงถึงความสมดุล ระหว่างการพัฒนาด้านวัตถุกับการพัฒนาด้านจิตใจและความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนประกอบกันแปลว่าต้องแก้ปัญหาหรือพัฒนาทั้งวัตถุและจิตใจนั้นควบคู่กันไปใช่ไหมเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนอันนี้คืองานการเมืองที่สมบูรณ์แบบนะถือว่าสมบูรณ์แบบถ้าทำได้จริงถ้ารู้วิธีการ เอาเรามาดูอีกข้อนึงว่างานการเมืองเป็นอย่างไรนะนี่มาตรา23มวงเล็บสส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองรวมตลอดทั้งตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและการดำเนินงานขององค์กรอิสระอย่างมีเหตุผลนะหมายความว่าอย่างไรนี่งานการเมืองนั้น งานการเมืองต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนให้ประชาชนนี่ได้มีส่วนร่วมในการดําเนินกิจกรรมทางการเมืองอการแก้ปัญหาหรือพัฒนาด้านต่างๆนั่นแหละแล้วงานการเมืองนั้นรวมถึงอะไรเนี่ยกฎหมายก็ระบุไว้เลยว่าประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้นักการเมืองก็ทําได้ประชาชนก็มีส่วนร่วมได้นะก็เป็นงานการเมืองภาคประชาชนได้นะ รวมตลอดทั้งเนี่ยงานการเมืองรวมถึงอะไรที่ประชาชนสามารถดำเนินการได้รวมตลอดทั้งการตรวจสอบการใช้อานาจรัฐและการดำเนินงานขององค์กรอิสระอย่างมีเหตุผลก็แปลว่าประชาชนเนี่ยต้องประชาชนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและองค์กรอิสระอย่างมีเหตุผลนะว่าเขา รัฐภาครัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าข้าราชการาหรือองค์กรอิสระนั้นได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมหรือไม่ก็ต้องมีการตรวจสอบนในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นประเด็นนั้นประเด็นนี้เนี่ยได้ทำหน้าที่ไหมหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าทีา่ปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีชอบหร no ือไม่นอย่างนี้เราก็ต้องตรวจสอบตรวจสอบหรือทําหน้าที่ได้ดีแล้วเนี่ยประชาชนต้องตรวจสอบนะนี่คือการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นงานการเมืองภาคประชาชนก็ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในทางการเมืองได้ก็คือประชาชนเป็นนักการเมืองโดยตัวของประชาชนเองนั่นแหละเป็นนักการเมืองภาคประชาชนนะ ดําเนินงานนี้การมีส่วนร่วมในทางการเมืองนั่นเองนะตกลงทางนะสภาประชาชนเราเนี่ยได้ทําหน้าที่ตรวจสอบการใช้อํานาจรัฐและองคอ์กรอิสระบ้างไหมได้ทำไหมสองปีมานี้ได้ทํำไหมทามเต็มที่เลยใช่ไหมแล้วก็เกิดผลอย่างดีเลยใช่ไหมเราได้ทําหน้าที่อย่าง ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะอ้าวเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเราได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยแล้วก็ทั้งตรวจสอบตรวจสอบเสร็จถ้าเจอความผิดปกติเป็นไงโอ้เปิดโปงเลยเนาะช่วยกันติคมประนามประจานเปิดโปงความผิดปกติเปิดโปงน่าสิ่งที่ไม่ดีน่าของน่าภาครัฐ นักการเมืองข้าราชการหรือองค์กรอิสระต่างๆนะเราก็ทำหน้าที่อย่างดีเลยเปิดโปงออกไปแล้วเป็นไงยื่นหนังสือดำเนินงานดำเนินการทางกฎหมายด้วยใช่ไหมดำเนินการทางกฎหมายเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ดำเนินการนะมีทีมกฎหมายที่มาร่วมม้ร่วมมือกันนะมาเสียสละร่วมมือกับประชาชนนะพูดที่ มาร่วมมือกับสภา,าประชาชนนี่แหละผู้ที่หวังดีต่อส่วนรวมนะหวังดีต่อชาติบ้านเมืองต่อส่วนรวมแล้วก็ทําหน้าที่ของเรานะ่าอย่างนี้เป็นต้นนะก็เกิดความก้าวหน้ามาเป็นลําดับลําดับนะสองปีมานี้เริ่มต้นจากนาะพี่น้องคอปทศปปศกองทัพธรรมแล้วก็ขยายมาเป็นรวมพลังแผ่นดินนะก็ทําหน้าที่ ทําทหน้าที่ของพวกเราในการาตรวจสอบการใช้อํานาจรัฐและองค์กรอิสระอย่างยังมีเหตุผลแล้วก็ประสบความสําเร็จมาเป็นลําดับๆด,ด้วยการที่ว่าเราเห็นว่าประสบความสําเร็จมาเป็นลําดับนี่แหละก้าวหน้ามาอย่างมากเลยในเรื่องของตั้งแต่กรณีป่วยทิพย์ชั้น14นะของคุณทักษิณใช่ไหม โกงกว่าแสนล้านาไม่ติดคุกแม,ม้แต่วันเดียวนะโอ้โหตอนนี้ติดแล้วเนะเาะนั่นอะ่ะเป็นเพราะว่าผลงานของประชาชนคนดีคนไทยทุกภาคส่วนใช่ไหมช่วยกันก็แม่ยอดเยี่ยมประสบความสำเร็จน,นี่ยังต้องตรวจสอบต่ออีกนะเนี่ยว่า,าที่กรณีคุณทักษิณและคนที่เกี่ยวข้องนั้นต้องมีคดีอะไรอีกใช่ไหม จะต้องดําเนินการต่อไปอีกที่ภาครัฐต้องดําเนินการนะภาครัฐต้องดําเนินการต่อไปอีกนะถ้าไม่ดําเนินการก็ถือว่าปฏิบัติหน้าที่หรือเราเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะก็จะต้องดําเนินการต่อไปอีกมีอะไรบ้างละ่ะเอาอย่างกรณีคุณทักษิณน,นี่ก็ยังมีเรื่องที่เราต้องติดตามตรวจสอบนะเปิดโปอง,งออกไปนะติคมประนามประจานเปิดโปง คนที่ทําไม่ดีไม่ถูกต้องอนะย่างนี้เป็นต้นก็ต้องกระตุ้นกันนะให้ทําให้ดีให้ถูกต้อง